สวัสดีครับ ผมนายนฤพล บุญไชยแสนนะครับ เลขที่ ยี่สิบ นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโปรแกรม Pro Desktop นะครับ
ฉันเดาเองคือวิซ่า
เอาเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ โปรแกรม Pro Desktop นะครับ จะเป็นโปรแกรมที่สร้างชิ้นงาน สาม มิตินะครับ เป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ศึกษาของนักนักนักเรียนนะครับ โปรแกรมนี้นะครับจะสามารถสร้างชิ้นงานที่เป็น สาม มิติ หรือทำให้วัตถุที่จำลองวัตถุเป็น สาม มิติได้นะครับ เอาเลยนะครับ จะมาดูวิธีการติดตั้งก่อนนะครับการติดตั้งนะครับ ถ้าเวลาเราโหลดมาจะเป็นโฟลเดอร์ใช่ไหมครับ Pro Desktop แล้วก็เข้าคลิก ดับเบิลคลิกเข้ามาโฟลเดอร์มันใช่ไหมครับ แล้วก็เข้าไปที่ Setup ดับเบิลคลิกที่ Setup เลยนะครับ แล้ว Install Pro Desktop เลยนะครับ แล้วอันนี้ที่ผมผมลงจะลงมาแล้ว แต่ผมจะทับเลยนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หรือใครที่มีพ่อแม่เป็นภาษาอื่นเราก็เรียกเอานะครับ แต่ผมเอาภาษาอังกฤษแล้วกันครับ รอแป๊บนึงครับ เน็กเลยนะครับ เรากดยอมรับนั่นนี่ครับ Install เสร็จแล้วก็รอแป๊บนึงครับเอาเสร็จแล้ว finish เลยนะครับ ปิดไอคอนลงครับ ปิดปิดหน้าต่างลงเลยนะครับ แล้วนี่ครับ ลักษณะรูปตัวโปรแกรมนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าเลยครับ อ๋อ วันนี้นะครับผมจะมาลองทำเกี่ยวกับวัตถุทรงตันให้ดูนะครับ ครับจะผมจะอธิบายเกี่ยวกับเครื่องมือที่ผมต้องใช้ในการสร้างวัตถุทรงตันแล้วนะครับ นี่นะครับ ดูนี่เป็นเป็นเป็นมุมมองที่เราจะมองวัตถุนะครับ ถ้าเราคลิกตัวนี้ครับจะเป็นมุมมองสองมิติครับ ถ้าเราจะสามมิติเรากดตัวนี้นะครับ และนี่ก็ การเลือกเส้นนะครับ เลือกด้านแล้วก็เลือกมุมนะครับ แล้วตัวนี้เป็นตัวย้ายวัตถุครับที่เราสร้างได้ครับ แล้วก็มีเส้นตรงแล้ววงกลมแล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็วงรีแล้วก็เส้น เส้นโค้ง เส้นโค้ง ตามอัธยาศัย แล้วก็เส้นตัดตัดตัดเส้นนะครับ เอาเราเรามาลองทำเลยนะครับ แล้วผมก็จะเปลี่ยนอยู่ให้อยู่ในสองมิติก่อนนะครับ เราจะทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ นะครับ แล้วก็ มันก็มาเปลี่ยนเป็น สามมิตินะครับ แล้วก็มา Extrude Profile นะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆจะ จำนวนที่เพื่อนๆจะเพิ่มขึ้นมา เพื่อนๆจะเอาเท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าเราจะเอาสิบ เอาเอาสัก สักแปดนะครับ แล้วก็ มันจะก็ตรงนี้มันก็จะขึ้นมาประมาณแปดนะครับ ขึ้นมาแปดเรากดโอเคนะครับ ถ้าเพื่อนไม่พอใจ ยังไงเพื่อนๆจะจะเพิ่มให้ยาวขึ้นเพื่อนๆก็มากด จะมีลูกศรอยู่นี่นะครับ ตรงนี้ก็ เพิ่มขนาดเพิ่มอะไรได้ครับ เราก็เพิ่มดูนะครับ ผมทำวัตถุทรงตันนะครับ นี่ครับก็คือวัตถุทรงตันนะครับ ครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะ ทำให้มันง่ายนะครับ มันก็มีวิธีลัดอยู่นะครับ มันจะมีวิธีลัดอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราไม่เป็นสองมิติก่อนนะครับ เอาทำเป็นสามเลยก็ได้ครับ นี่วิธีลัดนะครับ เพื่อนจะเอาเป็นเอาเป็นบล็อกนะครับหรือสี่เหลี่ยมนะครับ
แม็กเครื่องแม็กมีไอ้
เพื่อนเลือกเข้ามาก็ได้เลยครับ นี่ครับอ๋อ ครับ เอาวิธีเซฟงานของเรานะครับ เราก็เข้าไปที่ไฟล์ครับ มันก็คล้ายๆกับพวก Word พวกอะไรนะครับ ก็มีเราต้องเข้าไปที่งานเราจะไม่สามารถแก้ไขได้ แล้วก็เข้าไปที่ Export เลยนะครับ
โหลดโหลดนำบ่ได้
เราเข้าไปที่ JPEG นะครับ หรือ เจ พี อี จี นะครับ เข้าไป เอาบาร์แล้วจะเอาไว้ที่ไหนก็ธรรมดาครับ เหมือนเหมือนกับทุกโปรแกรมนะครับ จะไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ เขียนว่า วัตถุ ครับ ทรงตันนะครับ ก็เซฟนะครับ แล้วก็ โอเคเลยครับ แล้ว เราก็ปิดหน้าต่างลงนะครับ แล้วก็มาดูชิ้นงานเรานะครับ แล้วก็มาเปิด double click ครับ นี่จะเป็นชิ้นงานเราครับ ครับกับผมก็ขอจบการ เสนอโปรแกรมนะครับ สวัสดีครับ